สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นซาลาเปาขนาด 6 มิลชมพูอ่อนใสแบบนี้นะคะ เส้นละ 80 บาท ขนาด 6 มิลแดงเข้มขนาด 6 มิล อันนี้เป็นควันบุหรี่นะคะ ออกสีเทาๆ น้ำเงินอ่อนนะคะ บานเย็นขนาด 6 มิลนะคะ สีส้ม 6 มิล 1 เส้นตัวนี้นะคะ ประมาณ 99 เม็ดนะคะ ขนาด 6 มิล น้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นส้มเข้มนะคะ แดงทรงซาลาเปาขนาด 6 มิล นี้เป็นสีดำนะคะ ฟ้าคราม นี่นะคะ เขียวเข้ม สีเหลืองนะคะ เป็นน้ำตาลเข้มเหลือบลุ้งเนาะ เขียวอ่อน สีแชมเปญเป็นสีชาอ่อนๆนะคะ นี่เป็นม่วง เขียวอมฟ้า เรียกเป็นสีเขียวเข้มก็ได้นะคะ ซื้อไปเส้นเดียวคละเลยนะคะนี่นะฟ้าอ่อน สีทองเนาะ นี่เป็นน้ำตาลธรรมดานะคะ ลูกค้า สีขาวใสเนาะ สีเขียวใสขุ่นเนาะ ตัวนี้เส้นละ 120 บาทนะคะ ม่วงอ่อนขุ่นนะคะ สีฟ้าอ่อนขุ่นนะคะ อันนี้เป็นเขียวเข้ม ฟ้าเข้มนะคะ สีโอรสเนาะ 120 บาท ขาวขุ่นเหลือบลุ้งนะคะ สีน้ำเงิน ขุ่น 120 บาท ใส 80 บาทนะคะ สีส้มเข้มแบบนี้ อันนี้เป็นแดงเข้ม สีเหลือง อันนี้เขียวเข้มพาสเทล นี่ชมพูอ่อน ขาวนี้กับขาวนี้คนละขาวกันนะคะ ลูกค้า นี่นะ มันจะเป็นแบบขุ่นใสๆกับขุ่นด้านไปเลยนะคะ อันนี้เหมือนสีเปลือกไข่นะคะ เขียวเข้มแบบนี้นะคะ สีแดง